ครับขอขออนุญาตรายงานพระอาจารย์เพิ่มเติมครับ เอ็ม พี สาม ที่แจกขนาดนี้แจกไปทั่วประเทศเนี่ยประมาณ ห้าหกพัน เครื่องที่คุณเขตจาคะมาแต่แจกกลุ่มใหญ่ๆคือแจกพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านแจกหมออนามัยแจกอสม
อืม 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 อืม
แล้วที่ได้เป็นประโยชน์เห็นชัดเจนคือว่าพวกหมออนามัยกับอสมเนี่ยเขาจะ
อืม
เจอกับผู้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงเยอะ
อ๋อใช่
นะครับได้ใช้ประโยชน์เยอะ
ใช่
ครับและพอเขาคือก่อนเราจะแจกเราจะบรรยายให้เขารู้นะครับว่าการได้ฟังธรรมะพุทธเจ้าเป็นอย่างไรอย่างไร
อืม อืม
นำปฏิบัตินะครับและเขาก็ได้เอาไปปฏิบัติต่อด้วย
อืม
ครับ
ใช่
ครับได้รายงานถวายครับ
อืม
ครับ
จริงๆเอ่อโรงพยาบาลรอบๆนี้ก็น่าเนาะ อืมเก็บเกี่ยวแล้วก็รอบๆเลย <laughs> น่าสนใจตรงนี้ได้ประโยชน์มากเลย นะ
ขอโอกาสอีกนิดนึงค่ะพระอาจารย์คะ
อืมตรงไหนนะ
รบกวนอีกนิด คนเดิมอะค่ะวิทยุน้อยอะค่ะ <laughs> อยู่นี่ค่ะ
อ่า
คือกำลังที่พระอาจารย์ เทศสอนตะกี้อาจจะเป็นกำลังทางธรรมใช่ไหมคะแต่โยมอะกำลังทาง
เออ
ทางรูปธรรมก็คือ โยมว่ากำลังที่มันจะช่วยให้เราผลักดันการเผยแผ่ต่างๆได้ดีก็คือกำลังกับคนในครอบครัวค่ะ
อ่า
โยมนี่แท็กทีมมากค่ะในบ้านเนี่ยคุณแม่เป็นผู้นำมาที่วัดนี้คุณแม่ก็ฟังสุตตะจาก
อ๋อ
ยูทูบอะค่ะเป็นปีเลยค่ะแล้วก็ให้โยมมาที่นี่คุณแม่ก็จะเป็นรัตนะห้า
อ่า อ๋อ อ่า
แนะนำญาติพี่น้องส่วนสามีโยมพอลูกค้าเข้ามาในร้านที่หยิบหนังสือขาวกับดำโสดาบันโยมจะตั้งไว้โสดาบันกับเดรัจฉานคุณเลือกอ่านเอาแล้วก็มีสุขภาพน้อยมากค่ะพระอาจารย์ที่จะจับสองเล่มนี้
อืม อืม เออ อ่า
น้อยจริงๆแต่ก็จะมีค่ะปีละสัก
อ่า
ปีหนึ่งก็ได้น่าจะประมาณไม่ถึงสิบคนนะคะที่อ่านแล้วก็สนใจโยมก็จะแจกสามีโยมก็มานั่งท่องพระสูตรเพราะสามีนี่ปัญญาดีจะพระสูตรได้เยอะมากค่ะก็เลยแท็กทีมค่ะจะช่วยเป็นทีมคุณแม่เนี่ยล่าสุดก็จะไปเจาะโรงพยาบาลใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะโยมเป็นคนใต้ค่ะ
อ่า อ่า อืม อืม อืม
ก็มีญาติคุณแม่เป็นคุณหมอ โยมก็ส่งเป็นกล่องไปเลยค่ะให้คุณป้าท่านนั้นเพราะท่านมีลูกเป็นหมอพยาบาล
อ่า อ๋อ เออ
ล่าสุดท่านก็ได้รับแล้วและท่านบอกว่า ลูกชายที่เป็นหมอสนใจมากเลยกำลังฟังเทปพระอาจารย์อย่าง มุ่งมุ่งมั่นเลยอะค่ะพระอาจารย์ค่ะ
มุ่งมั่นมากอ่า
แล้วล่าสุดอีกเคสสุดท้ายก็คือโยมเพิ่งจะส่ง
อ่า
วิทยุน้อยให้ ให้คุณตาที่จังหวัดพัทลุงนะคะเขานอนติดเตียงให้อาหารทางสายยางมาประมาณสี่ปี ซึ่งเป็นญาติกันนะคะแม่ก็พูดหลายครั้งก็ไม่มีใครสนใจแม่ก็เลยสั่งให้โยมส่งไปเลยไม่ต้องสนใจเราตั้งหน้าตั้งตา
อืม ใช่
ได้เลยค่ะก็เลยส่งไปเมื่อไม่กี่วัน คุณแม่ของคุณตาคนนี้ก็โทรมาบอกโยมว่าลูกขอบคุณมากนะแม่ไปวางที่หัวข้างตาแล้วก็ถามว่า ได้ยินไหมพ่อ พ่อตอบมาว่าได้ยินซึ่งทั้งๆที่ไม่เคยพูดมาเป็นหลายปีแล้วค่ะพระอาจารย์ โยมก็ตกใจกับแม่ได้ผลอีกแล้วเหรอนี่ก็เลยก็เลยเต็มที่กับตรงนี้เลยค่ะพระอาจารย์ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อนุสาสนีปฏิหารนะสาธุ นี่แหละ คำของพวกเราอ่ะ แก้กิเลสคนไม่ได้หรอกแต่คำตถาคตแก้ได้นะ ให้ฟังคำตถาคตอย่างเดียว นะ อาศัยพระองค์ท่านเนี่ย นะ ขัดเกลากิเลสของทุกคนเลยของหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย นะ ใครมีเหตุมีปัจจัยสร้างมาเราไม่รู้นี่ใช่ไหม ก็โปรยไปเรามีหน้าที่ทำตามพระพุทธเจ้าเนี่ยแจกไป คำตถาคตยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองส่งไปเพราะเราไม่รู้คนรับเนี่ยอินทรีย์แค่ไหน เห็นเขาไม่ได้เรื่องอาจจะ เข้าท่าก็ได้เข้าไปปุ๊บรับปั๊บก็ได้ใช่ไหมอันนี้จังเราส่งไปเถอะทำหน้าที่เป็นรัตนะห้าเผยแผ่ไปเรื่อยๆ เนี่ยแผ่นหนึ่ง ก็ส่ง หนังสือเล่มหนึ่งก็ส่งนะวิทยุน้อยก็ส่งส่งไปตามเหตุตามปัจจัย แค่แผ่นเดียวก็คุ้มแล้ว แค่นี้ก็รอดตายแล้วนี่นะ อ่าผิวผ่องแล้วอินทรีย์ผ่องใสได้แล้วใช่ไหม จะไปกลัวอะไร อนุสาสนีปาฏิหาริย์นะ
ขอขออนุญาตเพิ่มเติมนิดครับอาจารย์ครับเป็นประเด็นต่อเนื่องเรื่องของวิทยุเนี่ยบางทีมันมีหลายร้อยแท็กมีหลายร้อยแท็กแต่มีข้อธรรมบางส่วน
อืม อืม อืม
ที่ฟังแล้วจับใจ
อืม
แล้วก็ทำให้เข้ากับสถานการณ์ได้
อืมอืม
ก็อาจจะใช้วิธีคือถ่ายในช่วงที่เป็นแท็กนั้นหรือว่าเป็นช่วงพระสูตรที่
อืม อืม
พระอาจารย์กำลังบรรยายหรือภิกขุกำลังอ่านก็แล้วแต่นะครับ
อืมอืมอืม
เป็นสั้นๆสามารถส่งแชร์ไลน์เฟซได้อีก
อืม อืม
นะครับก็จะขยายไปได้อีกเยอะ
อืมอืม
นะครับเพราะยิ่งพระสูตรพวกนี้จะเป็นพระสูตรที่ทำให้กระทบใจโดนใจ
อืม
ทำให้เกิดศรัทธาการวางจิตได้ง่าย
อืม
นะครับหาที่เป็นพระสูตรแบบลักษณะอย่างนี้ต่างคนต่างก็ฟังไปแล้วพอเจอตรงไหนปุ๊บตัวเองก็ได้ใคร่ครวญด้วยทบทวนด้วยนะครับแล้วก็ส่งต่อได้นะครับก็ฝากเป็นเป็นประเด็นที่
อืมอืม อืม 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 อืม
ผมก็พยายามทำ แยกในส่วนนี้ไปด้วย
อ่า ใช่แล้วก็ทำตัวเร่งด่วนไว้นะตัวเร่งด่วนอนาปากับปฏิจจะเนี่ยนะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็แบบวนเลยนะ
ครับ
อ่าพอเร่งด่วนปุ๊บบางทีปุ๊บปั๊บหาไม่ทันค้นหากันใหญ่เลยนะ
ครับ
เตรียมรอไว้เลยนะปฏิจจะกับอนาปาเนี่ยแล้วว่าวนอยู่แค่นี้พอช่วงก่อนตายเนี่ยให้ฟังวนแค่นี้พอ
ครับ
นะ
ครับให้ให้ใช้มือถือครับอาจารย์
อ่าไม่ต้องเอาอะไรมากอืม
มันจะมีบันทึกเสียง
อ่าฮะ
บันทึกเสียงในส่วนของอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาทพวกนี้นะครับ
อืม วนได้ไหมมันวนได้ไหม
ก็สามารถที่จะทำก็คืออัดแล้วเราอัดวนได้นะครับตัวเราเราทำเองก็ได้เราอัดวนแล้วก็ใส่ไว้
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ ใช่เราอ่านเองเลยนะอ่านเองเลยเนี่ยนะบน
ครับ ครับ หรือว่ามันมีใน YouTube อยู่แล้ว
ใน เอ่อใน YouTube ใน
ครับก็เปิดในท่อนนี้แล้วก็บันทึกไว้ในโทรศัพท์
เอ่อในเอ็มพี สามเนี่ยที่มันมีมันมีแท็กที่อ่านทั้ง
ครับ
สิบกว่าเล่มเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เป็นเสียงอ่านตลอดเนี่ย
ครับ
นะนั้นเป็นพุทธวจนะตลอดหรือแผ่นแผ่นสิ้นทุกข์นี่ก็คัดเอามาละสำหรับเป็นพุทธวจนะต่อเนื่องตลอดเลยอย่างเงี้ยอืม
ครับก็คืออย่าประมาทเพราะถ้าเราประมาทเราคิดว่าเดี๋ยวเราเปิดใน YouTube แต่ปรากฏว่าสัญญาณโทรศัพท์เราใช้ไม่ได้
อืม เอ
ระบบเน็ตเราใช้ไม่ได้เราให้บันทึกเสียงไว้ในโทรศัพท์
อ เออ สต็อกไว้เลย
ครับ
เออสต็อกไว้อยู่ในเครื่องเลย
ครับ
นะอืมเปิดใช้งานแล้วก็ซ้อมด้วยนะว่าเปิดยังไงเออดูเวลาจะตายแล้วเอ้ย
ครับ <laughs> ตื่นเต้น
มัน เลิกลากปรากฏกดผิดผิดถูกถูกไม่ยอมขึ้นมาอีกนะเออ
ครับ ครับ ก็คือพอเราอัดไว้แล้วเราก็เปิดฟังแล้วเราเป็นประจำด้วยนะครับ
อ่าต้องซ้อมซ้อม
ครับ
นะอืม แล้วถ้าซ้อมแน่ๆก็คือนั่งท่อง <laughs> เอาตัวรอดก่อนอันดับแรกนะท่องให้ได้ปฏิจจสายเกิดสายดับนี่ท่องให้ได้ก่อนเลย